ให้ตรงนะว่าอย่าตาเหล่นะเอง ลากยาว บอกว่าเองลากเยอะเยอะท่านเยอะเองงงเส้นเอง ลากไป จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว ต่อไปเมื่อกี้บอกเท่าไหร่
100
เฮ้ยมัน35ละก็70เหมือนเดิม วัดจากนี้ลงไป70ก็กึ่งกลางนี่70อยู่ไหน70จริงๆไม่ต้องวัดเราก็อยู่ตรงนี้เองตีเส้นปิดเลยก็หลอกเองเฉย อ้าว เองตีเส้นปิดไป เนี่ย70มันอยู่ตรงนี้เองตีฝังไว้ ตีฝังยาวๆไปเลย นี่แล้วนะเมื่อกี้ตรงนี้เท่าไหร่70ถ้าหลอกเองเฉยดูว่าจะคิดได้ไหมวัดลงไป70ตี70แล้วไม่ต้องตี เมื่อกี้จุดไหนจุดไหน
นี่
นี่ตรงนี้นี่70มา
ครับ
จุดนี้ตีหัวพอวะเนี่ย มันจะพอไหมเนี่ย พอดิมันก็เท่าวันนี้แหละอ้าว ตีนี้ลงไป เอาไปชนเส้นนี้นะ
ครับ
เส้นนี้ไม่ต้องตีลงจริงอ่ะตีเส้นนี้70มาชนเส้นนี้ไว้ ตีก่อนเดี๋ยวค่อยลากเส้นนี้มาชนก็บอกให้ตียาวๆไว้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตรงนี้โกงนี่ เดี๋ยวก็ขาดนั่นใหญ่ยังไม่โกงไม่รู้นี่ ตียาวไป
อ๋ออาจารย์นี่มันเคลื่อน
อะไรเคลื่อนวะ
แต่ตรงเนี้ย มันหลวม
งานอันดีไม่ดิว่าแล้ว
มันหลวมอาจารย์
นี่ไม่หลวม
โอ้ได้ไหมล่ะ
ได้ ตียาวไป จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว ตียาวไปก่อน เอาตีมาเหมือนเดิมมาชน70นี้70นี้มาชนนี้ มันจะอยู่ประมาณนี้
นี่พอดีนะ
โอ้โหทำไมใหญ่อย่างนี้วะที่นี่มันเท่าวันนี้แหละ
ก็ไอเนี่ยไม้ทัดเนี่ยมันไอนี่
เป็นโมเดล
มันโยกเยกอ่ะ
เอาตีนี่ลงไปชน โอเคด้วย
ทำไม่ถึง
ถึงดิ ก็ทำมาถึงเองทำไม่ถึง
มันเฉกอะ
มันผิดรูปมาตั้งแต่แรกอ่ะเป็นโมเดลให้รู้ว่าขึ้นอย่างนี้ แต่เวลาทำจริงอย่าทำแบบนี้นะ เอานี้มาปิดนี่คือ ติดตาย แล้วเดี๋ยวมานะผมเรียนมานี้หน่อยนะเวลาทำจริงอ่ะอ้าวเหมือนเดิม แบ่งครึ่งแบ่งครึ่งเหมือนเดิม เป็นอย่างเงี้ยเองงงมีลบมาก ข้าจะเติมยังจะลายอะไรต่อ
ผมยังไม่รู้เลยอันไหนเส้นอะไรบ้าง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแบ่งครึ่งแบ่งครึ่งก่อน
อ๋อ
ผ่าครึ่ง ครึ่งก่อน ข้างหนึ่งแบ่งครึ่ง ตัดลงไป จากนี่ แบ่งมานี่ เบาๆดีหลายเส้นจัดงงที่หามันนี่ ปากลงไป จุดตัดตรงนี้แล้วจุดตัดนี้แล้วโอเค ทำตูดใช่ไหมปรับตรงนี้เหมือนเดิมแบบเมื่อกี้เนี่ย จุดหมุนเราอยู่ไหน นี่ หมุนแค่ตรงนี้นะ
ครับ
ตาตายไม่ดีอ้าวหมุนตรงนี้
ถ้ามันไม่เท่ากันมันก็ยังกดมันไม่ได้เว้ย
เอามาชนเส้นนี้นะ เส้นที่เราถ่ายไปอ่ะ อ๋อ เส้นที่เราถ่ายจุดตัดหน่อย เอามาชนเส้นนี้พอนะ อ๋อ แล้วลบออกมันก็เสร็จแล้ว แค่นี้เองง่ายไหม ง่ายนิดเดียว